พระเอกเจอคนมานอนที่บ้านค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกท่านมาติดตาม ครอบครัว FC บุกมานอนที่บ้าน พอเชิญออกดันเจอด่าว่าไร้น้ำใจเป็นใครมาตามกันค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับหนุ่มเข้มหัสวีนั้นนะคะ หัวร้อนขึ้นมาทันทีค่ะหลังมีคนอ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับ ยกครอบครัวเขาไปนอนบ้านคุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัด แถมต้องปรี๊ดซ้ำเจอด่าลับหลังว่าไร้น้ำใจหลังเชิญให้ออกจากบ้านสำหรับเรื่องราวนี้หลายคนก็ติดตามหนักมาก เข้มเองก็ด้วยความที่กำลังมีผลงานอยู่นะคะ เขาก็เปิดใจถึงประเด็นนี้ พื้นที่ส่วนตัวผมนี้แล้วมันก็เพิ่งจะเกิดขึ้นกับเรื่องของตัวเองเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนใจดีหรือให้ความรู้สึกกับคนรอบข้างมากๆ เจอเหตุการณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีแฟนคลับผมนี่แหละ ที่ผมเองก็ไม่รู้จักเขา ผู้จัดการก็ไม่รู้จัก แอดมินก็ไม่รู้จัก ไปที่บ้านผมที่ต่างจังหวัด เขาก็เคยไปทำบุญ 3-4 ครั้ง ก็ได้มีการขอเบอร์คุณตาผมไว้แล้วเขาก็เข้าไปนอนบ้านผม ก็เผยบอกว่าเอ้ยพี่บ้านเนี่ยมันคือพื้นที่ส่วนตัวมันไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าชื่นชอบผม รักผมอยาก support ผม มันก็ไม่ควรที่จะไปถึงบ้านเราขนาดนั้น คุณตาคุณยายเป็นคนใจดี แล้วก็บอกว่าเขาจะไม่รักหลานแล้ว ก็กลัวว่าเขาจะได้นอนที่ลำบาก เลยให้นอนบ้านเราเลย ซึ่งบางทีบ้านเราก็ไม่พร้อมจริงๆ ผมแค่วัดจากตัวตนก่อน เราเป็นคนขี้เกรงใจคน แล้วเราเจอแบบนี้ก็เลยรู้สึกไม่โอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเข้มค่ะ